สวัสดีจ้า นี่คือช่องนิภาพร จันทเกตุ มื้อนี้แม่กุ้งจะพามาอัปเดตลูกหมู ลูกหมูที่แม่เพิ่นเอ่อน้ำนมแห้งเนาะเต้านมอักเสบช่วงสองวันหลังคลอดอ่ะแม่กุ้งเคยลงคลิปไปเรื่อยๆอยู่เนาะที่กระตุ้นเอ่อน้ำนมแม่ด้วยออกซิโทซินเนาะพี่น้องมื้อนี้เพิ่นได้ยี่สิบเจ็ดมื้อพี่น้องอายุยี่สิบเจ็ดวัน แต่แม่กุ้งยังบ่ทันได้จับเพิ่นหย่านมอยู่เนาะเพราะว่าแม่กุ้งว่าจะให้เพิ่นเอ่อกินนมให้เต็มเดือน แล้วจะค่อยจับหย่านม อ่า โดยรวมแล้วก็สมบูรณ์เนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ อันนี้แม่กุ้งจะมาเล่าสู่ฟังเนาะว่าเฮ็ดแบบใดเนาะในกรณีที่แม่หมูเฮานี่น้ำนมน้อยพอเนาะพี่น้อง เพราะว่าอันนี้นั่นคือกระตุ้นมาแล้วเนาะเพิ่นกำลังหยาดกินนมเฮากระตุ้นแล้ว ตอนที่ช่วงสองมื้อเนาะที่เต้านมเพิ่นอักเสบอ่าเต้านมเพิ่นแข็ง เพิ่นก็เลยบ่เอิ้นลูกกินนมเฮาก็เลยกระตุ้นด้วยออกซิเอ่อออกซิโทซินเนาะให้น้ำนมเพิ่นไหล แต่ว่าพอเพิ่นไหลแล้วอ่าน้ำนมเพิ่นก็บ่หลายเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าลูกเพิ่นอาจจะบ่ค่อยเต็ม จะใหญ่อยู่แต่บ่เต็มบ่เต็มในที่นี้คือหมายความว่าอ่าปกติแล้วถ้าเกิดลูกหมูเพิ่นได้กินนมแม่ก็จะคือคอกนั่นเนาะหลังเพิ่นจะเป็นร่องกล้ามเนื้อเนาะอันนี้คือเพิ่นกลมซื่อๆนะพี่น้องคือเพิ่นกลมซื่อๆอ่ะจากที่แม่กุ้งสังเกตเบิ่งนะเพราะว่าปกติแล้วถ้าเกิดลูกหมูในฟาร์มแม่กุ้งนี่เนาะถ้าเกิดเพิ่นได้รับน้ำนมแม่เต็มที่นี่คือเพิ่นจะอวบอ้วนหลังเพิ่นจะเป็นร่องเดี๋ยวแม่กุ้งจะแนบภาพเนาะถ้าเกิดลูกหมูเพิ่นสมบูรณ์อ่ะเพิ่นจะเป็นแบบนี้เด้อนี่ในอายุอายุไล่เลี่ยกันล่ะของคอกนั่นเนาะคอกนั่นจะคลอดก่อนแค่มื้อเดียวเนาะพี่น้องเนาะอ่ะแม่กุ้งเฮ็ดแบบใดที่นี่อ่ะเดี๋ยวแม่กุ้งจะเล่าสู่ฟังเนาะสำหรับมือใหม่หรืออ่าผู้ใดสิไปปรับใช้ก็ได้เนาะพี่น้องเนาะในแบบบ้านๆง่ายๆเนาะพี่น้องเนาะคอกนี่ก็เฮ็ดเองอยากจืนแหน่จักหน่อย <laughs> เพิ่งล้างคอกอ่ะบ่ต้องพูดถึงเรื่องคอกเนาะผู้ใดก็รู้ๆกันอยู่ว่าแม่กุ้งเฮ็ดเองเนาะก็จะตามประสาเนาะพี่น้องช่างวัดช่างกะเนาะพี่น้องเนาะช่างกะอ่ะในกรณีนี้เนาะมามาฟังเด้อผู้ใดก็ได้ที่อ่ามีสงสัยว่าแม่หมูเฮาน่ะจะนมน้อยเนาะช่วงแรกเพิ่นคลอดออกมาหนึ่งถึงสองวันเนาะเฮาสังเกตว่าลูกเพิ่นน่ะได้รับน้ำนมเต็มที่บ่ก็คือลูกเพิ่นน่ะจะอ่าผิวขาวอมชมพูบ่หรือโตเพิ่นจะเหี่ยวบ่ขนเพิ่นจะฟูบ่เพิ่นจะลีบบ่เนาะเพราะว่าถ้าเกิดหมูได้กินนมแม่นี่มื้อแรกนั่นพุงเพิ่นก็จะออกแล้วพี่น้องสัดส่วนเพิ่นจะเห็นได้ชัดจากที่ออกมานี่คือเพิ่นเหี่ยวๆเพิ่นแบบว่าอ่าท้องเนาะท้องกิ้วๆเอวกิ้วๆนี่เพิ่นก็จะฟูขึ้นเนาะพี่น้องเนาะบางเทื่อก็หมูที่เพิ่นอ่าขายังบ่ทันได้แข็งแรงขาเพิ่นจ่างอยู่พอเพิ่นกินนมแม่เพิ่นก็หุบเข้าย่างได้ปกติเนาะถ้าเกิดเพิ่นได้กินนมแม่เต็มที่แล้วก็ สังเกตเบิ่งถ้าเกิดลูกหมูที่กินนมแม่บ่เต็มที่นั่นเพิ่นจะ วนเต้าเนาะพี่น้องเนาะวนเต้า คือมื้อแรกนะได้กินแท้ละเพราะน้ำนมมันค้างค้างเต้าแต่ว่าพอมื้อที่สองมาแม่เพิ่นก็จะเอื้อนกินนมแบบนี้เนาะ อ่า นมห่าวนมไหลคือเฮานี่ล่ะมีลูก คัดนมเพิ่นก็จะเอิ้นลูกเพิ่นกินนมแต่ถ้า เพิ่น บ่อยากเอิ้นลูกกินนมนี่คือ สันนิษฐานได้ว่า มีหยังผิดปกติแล้วเนาะพี่น้องเนาะหนึ่งก็อาจจะ เป็นที่น้ำนมเพิ่นนั่น บ่ไหลเนาะพี่น้องเนาะบ่ไหลหรือสองคือเต้านมเพิ่นแข็งเพิ่นแข็งแล้วเพิ่นเจ็บเนาะอันนี้คือแม่นี่นี่คือกรณีที่ ที่สองเนาะเต้านมเพิ่นแข็งพี่น้องเพิ่นเจ็บเพิ่นก็เลยบ่อยากให้ลูกเพิ่นซูน อ่าเป็นได้สองเป็นได้มือที่สองเนาะแม่กุ้งค่อยมาสังเกตเพราะว่าเปรียบเทียบใส่หมูหมูแม่นั่นน่ะคือผิวขาวอมชมพูฉีดธาตุเหล็กให้แล้วก็ ก็เหลื่อมพี่น้องมันจะเหลื่อมเหลื่อมพอหนูหมูกินนมแล้วมันจะเหลื่อมเนาะแต่แต่แม่นี่เหี่ยวพี่น้อง เหี่ยวแล้วก็หลัง หลังเริ่มคมเนาะในมือที่สอง แม่กุ้งก็เลยฉีดอ่า ออกโทซินเนาะพี่น้องเนาะกระตุ้น กระตุ้นไป สามมื้อพี่น้องฉีดมื้อละเข็มยามมื้อเช้าเนาะอ่า เทื่อละสองซีซีติดต่อกันสามมื้อ มื้อละเข็มละเข็มนมนมเพิ่นก็เริ่มมาเนาะพี่น้องเนาะอ่ามาแบบก็บ่หลายละลูกเพิ่นก็เลยบ่เต็มเห็นอยู่บ่ อันนี้ก็คือถามว่าใหญ่บ่ก็ใหญ่พี่น้องแต่ว่าสังเกตมันก็คือเพิ่น เพิ่นจะบ่ค่อยเต็มคือคอกนั่นนะแม่กุ้งจะแนบภาพให้เบิ่งเนาะ คือหลังเพิ่นจะกลมเนาะพี่น้องเนาะนี่หลังหมูจะกลมนะ จะกลม จะบ่เป็นร่องคือตัวนั้น อันนี้ก็บ่เป็นหยังเพราะว่าเฮาก็มีวิธีเนาะอ่ะถ้าผู้ใดติดตามเบิ่งคลิปแม่กุ้งมาเรื่อยๆจะรู้ว่าแม่กุ้งเฮ็ดแบบใดเนาะ ก็เลยมายกตัวอย่างคือหมูแม่นี่แหละพอดีมันมีตัวอย่างให้เฮา จะได้เห็นภาพเนาะพี่น้อง อ่ะ พอเฮากระตุ้นมาได้สามมื้อ น้ำนมแม่เพิ่นเริ่มไหล แต่ว่าออกซิโตซินก็คือบอกไปหลายๆคลิปแล้วคือยากระตุ้นเนาะไม่ใช่ยาเพิ่มเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็เอิ้นลูกกินนมละได้ทุกรอบแต่ว่าแค่ว่านมเพิ่นจะน้อยเนาะลูกเพิ่นก็เลย กินได้บ่หลายเนาะพี่น้องเนาะก็หมดไป เอิ้นอีกก็กินได้บ่หลายก็เบิดไปหั้นนะบ่ถึงกับว่า เต็มที่นะพี่น้อง เฮาเฮ็ดจั่งใดที่นี่เฮาก็ประคองไปซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ แม่กุ้งน่ะจะประคองไปซะก่อนจนกว่าเพิ่นได้สิบมื้อนี่เห็นบ่ อันนี้ก็คืออายุยี่สิบเจ็ดวันตอนเพิ่นได้สิบมื้อก็คือเฮาหัด ให้กินเลียรางเลยเนาะให้กินเลียรางเลย อ่า อาหารเลียรางแม่กุ้งก็จะใช้ของ เอส พี เอ็ม เนาะ เอส พี เอ็ม เอส พี เอ็ม นี่ก็คือ เพิ่นจะมีตัวยาผสม หลายอย่างเนาะพี่น้องเนาะพวกอ่า แก้ท้องร่วงท้องเสียพวกอีหยังเนาะหลายอยู่ แล้วก็หมูน้อยเฮากินก็ ก็แข็งแรงพี่น้อง พุ่งบ่ บ่ขี้ไหล บ่ขี้เหลวเนาะ ในบาง อ่า บาง บางชุดเนาะพี่น้องเนาะ แต่บางชุดถ้าเพิ่นปรับสภาพเพิ่นก็มีขี้นิดหน่อย มื้อถึงสองมื้อก็ปกติเนาะพี่น้อง แต่บ่ บ่ถึงกับว่าอันตรายคือท้องเสียเองเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเกิดท้องเสียโดยการปรับสภาพกินอาหารนี่ก็บ่เป็นหยังพี่น้อง บ่ต้องฉีดยา สองสามมื้อเพิ่นก็จะค่อยๆว่าดีขึ้นเอง เบิ่งจากหมูเนาะ ถ้าเพิ่นปรับสภาพจากการกินอาหารนี่ตัวเพิ่นจะบ่เหี่ยวเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ ผู้ใดก็รู้กันอยู่เนาะว่าหมูกินอาหารนี่มันจะปรับ ปรับสภาพแบบใด อันนี้ก็ข้ามไปเนาะพี่น้อง อ่ะ นี่ สิบวันเฮาก็เริ่มให้กินเลียราง เพิ่นบ่กินก็อย่าพี่น้อง ที่แรกเพิ่นก็จะเริ่มกินแค่เม็ดสองเม็ด พอให้เพิ่นเรียนรู้ปรับ ปรับไป แล้วพอเพิ่น เอ่อ เริ่มกิน เริ่มอายุหลายขึ้นเนาะ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ มื้อ จากเม็ดสองเม็ดเพิ่นก็จะเริ่มกิน กินแล้วเฮาก็มีกล้วยเนาะ กล้วยน้ำว้ามาไว้ตะล่อเพิ่นนำ พอเพิ่นกินแล้วเพิ่นก็จะรู้สึกว่า เออ อ่า เพิ่นอิ่ม เพิ่นอิ่ม เพิ่นเต็ม กินนมแม่นี่อาจจะแป๊บเดียวก็หิว เพราะว่าเพิ่น อ่า นมแม่เพิ่นน้อยเนาะ เพิ่นก็จะมากินอันนี้แทนนี่ เห็นนี่บ่ กินตัวนี้แทนเนาะ อันนี้ก็คือยี่สิบเจ็ดวันนี่ก็คือกินเก่งแล้วพี่น้อง แม่กุ้งตักให้มื้อละขันเนาะพี่น้องเนาะ วันละขันหมด ตอนแรกมาคือหมดเนาะพี่น้องเนาะ บ่แม่นมื้อละขัน คาบละขันก็คือช่วง อันนี้ก็คือนี่ ตอนเช้าแม่นบ่ ตอนเย็นก็หมด แล้วตอนเย็นแม่กุ้งก็ต้องเทให้อีกขันหนึ่งเนาะ ในอายุยี่สิบเจ็ดมื้อที่เพิ่นกินนมแม่ แต่แม่กุ้งจะให้กินเต็มเดือน กินเกลี้ยงกินเบิด เพราะว่าเฮาเสริมเพิ่นตั้งแต่สิบ ผู้ใดที่ว่าช่วงสิบมื้อหมู หมูบ่กินนี่ อันนั้นก็คือบ่ต้องว่าเพิ่นบ่กินพี่น้อง เทให้เพิ่นเลยเนาะพี่น้อง เทให้เพิ่นเลย เทให้เพิ่นในที่นี้ก็คือเทให้น้อยๆเนาะพี่น้อง ผสมกล้วย อ่า หน่วยหนึ่ง หน่วยหนึ่งอาจจะเอาให้ทั้งสองคอกทั้งคอกนั่นเลย กับคอกนี่เฮ็ดเป็นชิ้นเล็กๆเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดเป็นชิ้นเล็กๆ ผสมกับบ่ต้องคั่นให้เละพี่น้อง หัวอาหารมันจะเปื่อย บ่ต้องคั่นให้เละ เพราะว่าหมูมันจะ อ่า ถ้าเกิดว่ามันเป็นกินอัน อ่า คล้ายๆว่าเบิดกินแล้วมันจะบ่ค่อยอยากกินเนาะ คลุกเข้ากับอาหารเม็ดซื่อๆพี่น้อง บ่ต้องคั่น บ่ต้องคั่น คลุกเข้า พอให้เม็ดอาหารติดกันกับ อ่า ชิ้นกล้วยที่เฮาหั่นเนาะ สองสามมื้อแรก หรือสี่ห้ามื้อแรกเพิ่นจะกินบ่เบิดดอกพี่น้อง เฮาก็บ่ให้เพิ่นค้างเนาะ ก็คือถ้าเกิดให้ตอนเช้านี่ สมมุติว่าให้ตอนเช้าแม่นบ่ ให้กล้วยให้หยังช่วงแรกได้ช่วงแรก ช่วงแรกที่เริ่มเฮาเริ่มมาหัดเลียราง คือตอน อ่า สิบมื้อเนาะ ที่เริ่มเฮาเริ่มเลียราง อ่า เจ็ด เจ็ดมื้อก็เริ่มให้แล้วล่ะ แม่กุ้งเริ่มให้แล้ว ถ้าเกิดแม่ใดเริ่ม อ่า ถ้ามีปัญหาแบบนี้เนาะ พอตอนแลงมาเพิ่นบ่กินหรือเพิ่นเหลือจั่งซี้ เฮาคว่ำเลยพี่น้อง คว่ำให้แม่เพิ่นเนาะ คว่ำให้แม่เพิ่นแทน ให้แม่เพิ่นเลียกินอาหารเก่าของลูกแทนเนาะ บ่ได้ถิ่มบ่ได้หยังดอกแค่ให้เพิ่นกินก็เสริมแม่ไปนำ แล้วเฮาก็เทอาหารใหม่ให้เรื่อยๆเนาะพี่น้อง เทอาหารใหม่ให้เรื่อยๆ บ่ได้ให้มันค้าง ตอนเช้าตอนเย็นบ่เบิดเฮาก็คว่ำเนาะ พอตอนเช้ามาของตอนแลงที่เฮาเทให้บ่เบิดเฮาก็คว่ำ เพราะว่าถ้าเกิดหมูนั่น ถ้าเกิดว่าหัวอาหารเพิ่นข้ามมื้อจั่งซี้เพิ่นจะบ่อยากกิน สำหรับหมูเล็กเนาะ สำหรับหมูเล็ก แต่ถ้าเพิ่นกินเป็นแล้ว เพิ่นกินเป็น เพิ่นกินเก่งแล้วนี่ นี่คือชุดนี้ ตักแม่กุ้งตักให้ขันหนึ่ง ตอนแลงมาก็บ่เหลือฮอดผงเนาะพี่น้องเนาะ ถึงจะเป็นผงเพิ่นก็เลียกินเนาะ เพราะว่าเพิ่นกินเป็นแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นกินเป็น เพิ่นปรับสภาพ คือเพิ่นกินเป็น เพิ่น เพิ่นแข็งแรงแล้วนะ ถึงจะเป็นผง เพิ่นก็กินเบิดนี่ เลียแบบยามมื้อเช้ายามมื้อแลงมาแม่กุ้งมาเกลือนี่คือเกลี้ยงแล้วเนาะ แม่กุ้งจะให้คาบละขันเนาะพี่น้องเนาะ คาบละขัน อันนี้ก็คือหมูเนาะที่กรณีที่น้ำนมแม่เพิ่นน้อยเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ ผู้ใดที่เป็นมือใหม่หรือจั่งใดก็เล่าสู่กันฟังเนาะ ไปปรับใช้เอา หรือผู้ใดมีเทคนิคดีๆจั่งใดก็คอมเมนต์เข้ามา เราเราแบ่งปันประสบการณ์กันก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ แม่กุ้งบ่ได้ อ่า ว่าเจ้าของเก่งว่าเจ้าของหยังเนาะ แค่อาศัยว่า อ่า เฮาเฮ็ดมาแบบนี้แบบนี้เนาะ แล้วก็ได้ผลอยู่ระดับหนึ่งเนาะ แต่ถ้าพี่น้องว่าเฮ็ดแบบนี้ได้ผลดีได้แม่กุ้ง ได้ผลดีกว่าที่แม่กุ้งเฮ็ดก็ได้พี่น้อง เพราะว่าแม่กุ้งรับฟังทุกคนเนาะ รับฟังฟังทุกคน บ่ได้ว่าเจ้าของเก่งพี่น้อง ก็เริ่มต้นจากศูนย์คือกันเนาะพี่น้องเนาะ ปรับใส่ไป เทคนิคอันใดที่คิดว่ามันดีหรือคิดว่าพี่น้องพอสิปรับใส่ได้ก็มาเล่าสู่กันฟังเนาะ อ่ะ อันนี้ก็คือลูกหมู ยี่สิบเจ็ด วัน แม่กุ้งจะจับยานมวันที่สิบเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนตัวนั้นก็คือห่างห่างกันอยู่มื้อเดียว อันนี้ก็คือจะจับยานมวันที่เก้าให้กินเต็มเดือน เพราะว่าหยังเพิ่นเป็นแม่สาว แม่กุ้งก็เลยอัดให้เพิ่นเต็มเดือนเนาะ หรือบางแม่ถึงจะเป็นแม่สาวแต่ว่าลูกเพิ่นนั่นเฮาเบิ่งแล้วอยู่ในสายตาเฮาคือเพิ่นสมบูรณ์เพิ่นใหญ่แล้วเฮาก็จับออกนมก็ได้พี่น้อง แต่นี่แม่กุ้งว่าแม่เพิ่นยังไหวอยู่แม่กุ้งก็เลยให้เต็มเดือนไปเลยเนาะ เพราะว่าเฮาขุนลูกหมูขายเฮาก็ต้องเฮ็ดให้เพิ่นสมบูรณ์ที่สุดเนาะ จับยานมไปอนุบาลให้ห้า ห้าถึงเจ็ดวันเนาะพี่น้องเนาะ แม่กุ้งก็นัดรับเลย สองชุดนี้ก็จองแล้วพี่น้อง ติดจองหมดแล้ว ติดจองหมดแล้ว อ่า แม่กุ้งแบ่งให้สิบสองตัว ส่วนแม่นั่นห้าตัว แม่กุ้งจะเก็บไว้เป็นแม่พันธุ์เนาะ อ่า มื้อนี้ก็คือเก่าพี่น้อง เล่าสู่กันฟังเหมือนเดิมเนาะ ในเรื่องหมูหมู อาจังใดก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องแม่กุ้งไว้แน่เด้อจ้ะ นิภาพร จันทเกตุเนาะ เดี๋ยวมีเรื่องหยังจะมาเล่าสู่กันฟังอีกคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ในเรื่องหมูหมู อ่ะ สวัสดีจ้า